การเที่ยวภูกระดึงเสน่ห์คืออะไร แล้วต้องการให้สร้างกระเช้าหรือไม่ อันนี้เราตอบไม่ได้ค่ะ แต่สิ่งที่เรารู้ก็คือตอนนี้ใบเมเปิลสีแดงมาแล้วนะคะ อยู่กับเฟรมลองแล้วในลองเล่านะคะสำหรับคลิปนี้ก่อนอื่นเลยเฟรมขอถามทุกคนก่อนว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึง มาคอมเมนต์ให้เพื่อนๆฟังกันหน่อยนะคะ พูดถึงอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่สายลุยเนี่ยอยากจะ checklist ขึ้นไปเช็คอินบนยอดให้ได้ค่ะ เพราะว่าระหว่างทางเนี่ยมันต้องมีการพิสูจน์ความเหนื่อย ความล้าความอดทนของคนที่ต้องเดินขึ้นไป เพราะระยะทางจากตีนเขาขึ้นไปถึงบนยอดภูเนี่ยเขาบอกว่าประมาณกว่า 10 กิโลนะคะ มีทั้งทางราบ มีทั้งทางลาดชัน อาจจะต้องผ่านหินมีปีนป่ายเล็กน้อยด้วย โดยระยะทางขนาดนี้นะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงขึ้นไป ไม่รวมหลงทางนะ แต่คนที่เคยขึ้นไปแล้วเขาบอกว่าอุ๊ยเดินง่าย เพราะว่าทางเนี่ยจะมองรู้เลยนะคะว่าต้องไปทางไหนอะไรยังไง และระหว่างทางก็จะมีจุดพักเป็นจุดๆไป มีร้านอาหาร มีร้านกาแฟคอยพักเหนื่อยได้ และที่บริเวณลานกางเต็นท์ของยอดภูกระดึงนะคะ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ ห้องน้ำก็มีร้านอาหารก็มีนะคะ รวมถึงพวกคาเฟ่ใครติดกาแฟยามเช้าเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยแทบจะไม่ต้องพกอาหารไปเลย หมูกระทะข้างบนยังมีเลยค่ะ และไฮไลท์ในช่วงฤดูหนาวนี้นะคะ ก็คือใบเมเปิลสีแดงค่ะ โดยใบเมเปิลนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวจะเห็นในช่วงเดือนธันวาคม ยาวไปจนถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั่นก็คือช่วงฤดูหนาวนั่นเอง อย่างในปีนี้นะคะใบเมเปิลเนี่ยก็เหมือนมาตรงตามนัดเลยธันวาปุ๊บมาปั๊บตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มเห็นใบเมเปิลกันแล้วค่ะ ส่วนบริเวณที่นักท่องเที่ยวนิยมไปถ่ายรูปกับใบเมเปิลมากที่สุดนะคะ ก็คือที่น้ำตกถ้ำใหญ่ และก็น้ำตกเพนพบใหม่ค่ะ รวมถึงระหว่างทางจากจุดลานกางเต็นท์ที่จะเดินไปที่น้ำตกเนี่ยเราก็จะเจอน้ำตกน้อยใหญ่รวมถึงต้นเมเปิลที่อยู่ระหว่างทางด้วย แต่ที่เขาแนะนำมาตรงน้ำตกเนี่ยถ่ายรูปสวยแน่นอน นอกจากใบเมเปิลแล้วยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทุกคนไปภูกระดึงนะคะ ต้องไปที่นี่เลยนั่นก็คือจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกค่ะ อย่างจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกผาหล่มสักเนี่ยเป็นจุดที่ทุกคนต้องไปเช็คอินถ่ายรูปเพื่อบอกว่าเรามาถึงภูกระดึงแล้วสำหรับจุดนี้นะคะ เราจะต้องเดินทางจากลานกลางเต็นท์ไปอีกประมาณ 9 กิโลถึงจะเห็นพระอาทิตย์ตกค่ะ ส่วนจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ที่ยอดนิยมเลยก็คือผานกแอ่นค่ะสำหรับจุดนี้เนี่ยเราจะต้องเดินจากลานกลางเต็นท์ไปประมาณ 3 กิโล แต่คุณต้องนึกว่าเราต้องตื่นกี่โมง เพื่อเดินจากลานกลางเต็นท์นะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณ 30 นาทีไปจนถึงจุดที่ชมพระอาทิตย์ขึ้น เพราะฉะนั้นจากจุดนี้นะคะ เวลาประมาณ 4:30 เราต้องออกจากจุดลานกลางเต็นท์แล้วยังมืดอยู่อย่าลืมพกไฟฉายไปด้วยนะคะ เดินไปถึงเนี่ยก็จะถึงประมาณ ตี 5 ตี 5:30พอดี รอคอยชมพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกับทะเลหมอกจุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่สวยงามและก็พลาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับที่ภูกระดึงเนี่ยเขามีเวลาปิดเปิดด้วยนะคะ โดยที่เขาจะปิดระยะเวลา 3 เดือน เพื่อให้ธรรมชาติเนี่ยได้ฟื้นฟู แล้วก็จะเปิดตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม ยาวไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมของทุกปี เขาจะเปิดให้เดินเนี่ยตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนถึงประมาณบ่ายโมงค่ะ ส่วนถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยจะเปิดเช้าหน่อยตั้งแต่ตี 5เลย ส่วนขั้นตอนในการเที่ยวภูกระดึงเนี่ยไม่ใช่ว่าขับรถไปถึงอยากจะขึ้นไปก็ขึ้นไปเลยแบบนี้ไม่ได้นะคะ ต้องจองคิวล่วงหน้าก่อนเพราะว่าเขากำหนดจำนวนนักท่องเที่ยวในแต่ละวัน ปัจจุบันเนี่ยสะดวกแล้วก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่คุณดาวน์โหลดแอป QQ มาแล้วก็จองไปเลยในนั้น จองล่วงหน้าได้ไม่เกิน 60 วัน ส่วนบ้านพักแล้วก็เต็นท์นะคะ ก็ต้องจองล่วงหน้าเช่นเดียวกันได้ไม่เกิน 60 วันค่ะ ที่เว็บไซต์นี้เลย หรือสามารถโทรไปได้ที่เบอร์ 042-810-834 สำหรับจุดนี้นะคะเป็นอุทยานแห่งชาติเพราะฉะนั้นใครที่จะเข้ามาต้องมีค่าบริการรายคน แล้วก็ค่าบริการของยานพาหนะด้วย หลังจากที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่บอกเลยว่าเนี่ยเราจองมาแล้วจากแอป QQ มาวันไหนอะไรยังไงเอารายละเอียดให้เจ้าหน้าที่ดู และถ้าคนที่มีสัมภาระแล้วไม่อยากแบกขึ้นไปเองนะคะ ต้องไปจ้างลูกหาบอันนี้เสียเงินต่างหากนะคะ เพียงเท่านี้ทุกคนก็พร้อมแล้วที่จะเดินทางขึ้นสู่ภูกระดึงค่ะ ส่วนใครคิดว่าไหวก็เดินขึ้นไปได้เลยค่ะ ส่วนใครบอกว่าอุ้ยไม่เอาอยากรอกระเช้าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าเราจะได้เห็นกระเช้าจริงหรือเปล่า หรือว่าจะได้เห็นเมื่อไหร่อะไรยังไง อันนี้เราต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไปค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเฟรมด้วยนะคะ ส่วนเฟรมนะคิดว่า มีก็ได้ไม่มีก็ได้แล้วแต่เลย <laughs> ไม่อยากออกความคิดเห็น เดี๋ยวทัวร์ลง